จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลอานันทมหิดล ครบรอบ แปดสิบหก ปีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องราชสักการะ ผ่านพุ่มพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ถวายเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปดเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย เนื่องในวันสถาปนาโรงพยาบาลอานันทมหิดล ครบรอบ แปดสิบหก ปี และถือเป็นโรงพยาบาลทหารแห่งแรกของกองทัพบก โดยมีพลตรีณัฐนนท์ พุคุกะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล พร้อมด้วยข้าราชการ แพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลอานันทมหิดล หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีร่วมพิธี ณ ลาน พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ภายในโรงพยาบาลอานันทมหิดล ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ที่ทรงมีพระราชปณิธานที่จะช่วยเหลือข้าราชการทหารพลเรือน รวมถึงประชาชนในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ให้มีสถานที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขในการรักษาพยาบาลเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการสร้างโรงพยาบาล พร้อมทั้งพระราชทานนามว่าโรงพยาบาลอานันทมหิดล